เพราะผมจะซ้อมเป็นนักการเมืองไงเวลาเจอหมาเจอเหมอแม่งไล่ผ่านมาก็หวัดดีครับคุณหมา นักการเมืองมันต้องไหว้หมาได้นะ มันต้องมือไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นเงาปุ๊บปุ๊บมันต้องรีบไหว้ก่อนเลย ไปยกมือช้าๆเป็นไงคนก็เดี๋ยวหาว่าประชาชนก็หาว่าไงแม่งไม่เคารพกูพอพูดถึงเขื่อนเนี่ยมาพูดถึงเรื่องฝายกันหน่อยไหม คือแม่งเป็นเรื่องที่น่าไม่อายอ่ะ มันน่าไม่อายจริงๆนะในวันนี้ทำให้รู้เลยว่า นะครับว่าคนแก่แม่งอยู่กันยังไงนักการเมืองเก่าๆคิดกันยังไง นะคนที่มันเป็นวัยรุ่นที่มึงด่ามันไอ้คนไอ้เด็กวัยรุ่นไอ้หัวก้าวหน้าเด็กรุ่นใหม่มึงจะไปรู้เหี้ยอะไรวันๆมึงเอาแต่นั่นแต่นี่วันๆมึงก็คิดจะปรับเปลี่ยนนู่นปรับเปลี่ยนนี่กูนี่แดกข้าวต้มมาก่อนมึงก็แดกข้าวสวยเลยข้าวต้มต้องเข้าโรงพยาบาล นะกูแดกข้าวสวยมาก่อนมึงกูแดกข้าวแกงมาก่อนมึงเหี้ยน้ำร้อนมึงอาบหลังกูปรากฏว่าเป็นไงครับบอกโชคดีที่กูแดกทุกอย่างหลังมึงและโชคดีที่กูอาบน้ำร้อนหลังมึงไม่งั้นกูก็จะกลายเป็นคนแบบมึงคือแม่งใช้แต่อารมณ์ไปอ่านแล้วก็บอกมึงไม่รู้มึงก็อย่าเสือกบอกมึงก็ไม่มึงเสือกเปิดแผลให้กับตัวเองทำฝายแล้วเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะกั้นน้ำท่วมได้ขนาดไหนกูถามด้วยนะน้ำที่มันหลากลงมาเนี่ยไอ้เหี้ยมันมาจากข้างบนมันไม่ได้มาจากข้างล่างแล้วดันขึ้นข้างบน มันมาจากข้างบนแล้วลงสู่ข้างล่างนะครับ มันเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วน้ำมันหลากมาซะขนาดไอ้เหี้ยเขื่อนข้างบนยังพัง ไอ้ที่กั้นน้ำข้างบนยังพังอะนะครับขนาดเขื่อนยังพังอะไอ้เหี้ยแล้วมึงทำฝายมึงคิดว่าไม่พังเหรอจริงไหม ขนาดเขื่อนยังพังแล้วมึงทำฝายซีเมนต์กั้นแค่นั้นน่ะ คือบางครั้งการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องดี และต้องขอบคุณพรรคเพื่อไทยด้วยที่นะครับรวมหัวกันไปตัดงบตัวนี้ ทำให้เจ้าของพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นไงสั้นไอ้นะสั่นเป็นเจ้าเข้าทรงเลยอ่ะคือทำฝายไปแล้วเนี่ยมันจะไปกั้นอะไรได้ ก็อย่างที่เมื่อเช้าที่ผมพูดอ่ะ ฝายคนโบราณแล้วเขาทำด้วยไม้ไผ่ นะครับเขาทำด้วยไม้ไผ่เพราะอะไรทำไมเขาไม่เอาดินมากั้น เพราะไม้ไผ่มันเป็นตา มันเป็นตามันทำให้ปลาเนี่ยหรือวัชพืชอะไรหรือตัวอะไรก็แล้วแต่มันรอดออกไปได้ แต่ถ้าเป็นปูนซีเมนต์เนี่ยคือมันเปลี่ยนระบบนิเวศตรงนั้นหมดเลย นะครับสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เคยอยู่ตรงนั้นมันตายหาหมดหรือถ้ามันไม่ตายมันก็ต้องย้ายที่อยู่หมดมันทำให้ระบบนิเวศตรงนั้นมันพังลงเขาว่ากันอย่างนั้นผมมันไม่ใช่นักนิเวศวิทยาหรอกแต่ผมก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งก็เรามาเล่าสู่กันฟังแต่ในขณะก่อนที่จะเล่าสู่กันฟังกูก็นั่งคิดตามไปด้วยว่าแม่งเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็ปรากฏว่ามันก็เป็นจริงอย่างนั้นฉะนั้นไอ้ฝายที่เอามาทำตรงนี้มันจะรับน้ำได้ขนาดไหนแล้วมันจะรับน้ำที่มันหลากมาจากป่าได้ยังไงนะมึงเอาอะไรคิดจริงไหมครับยิ่งพูดยิ่งคิดยิ่งทำและความจริงมันก็ยิ่งเกิดขึ้น มันก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงนะครับแล้วเป็นไงครับ ถ้าท่านมาพูดเนี่ยเป็นไงครับคุณวิโรจน์ก็งัดหลักฐานมาดู นะครับคุณไอรัชนกก็งัดหลักฐานมาดูบอกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตอนที่มึงของบเนี่ยมึงขอกันภัยแล้ง มึงไม่ได้ขอกันน้ำท่วมแต่ว่าเป็นการมึงมาฉวยโอกาสเล่นประเด็นนี้ในตอนน้ำท่วมมึงมาฉวยโอกาสเล่นกันตรงนี้ไง และในห้องประชุมกรรมาธิการเนี่ยนะครับที่เขาตัดงบมึงอะมันมีสสฝ่ายค้านอยู่2 คน มันมีฝ่ายค้านอยู่2 คนที่เหลือเนี่ยพวกมึงทั้งนั้นเลยคนของพรรคเพื่อไทยเพียบอยู่ในห้อง และเขาก็โหวตมาจากห้องเล็กเนี่ยเขาโหวตมาว่าเขาขอตัดงบนะเขาไม่ให้งบนี้ผ่านนะไอ้ 1,000 กว่าล้านเนี่ย ปรากฏว่าเข้าห้องใหญ่เขาก็อธิบายความให้ฟังว่าที่มาที่ไปของการตัดงบประมาณมันเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ว่า เขาไม่พูดรายละเอียดว่าจริงๆแล้วไอ้โครงการที่มึงขอไปเนี่ย มันขอกันภัยแล้งพูดง่ายๆว่าเขายังไว้หน้า นะครับแต่ไม่ใช่ออกลีลามาออก action นะครับบอกผู้เป็นสสได้ไง ไม่รู้แล้วอย่าเสือก เป็นไงครับพอเขาเสือกขึ้นมาเป็นไงครับอ๋อตายหาความจริงปรากฏ คะแนนพวกคุณแม่งไปตัดกันเอง พรรคเพื่อไทยโหวตมาครับไม่ผ่านงบประมาณ 1,000 กว่าล้าน เอาสิ วันนี้คุณออกมาแถลงได้เป็นถึงประธานวิป เป็นถึงประธานวิปแล้วเล่นละครแบบนี้ประชาชนก็ตั้งคำถามว่าเล่นละครแบบนี้ได้หรือไม่ จริงไหมครับยิ่งคิดยิ่งทำยิ่งพูดมันก็ยิ่งแย่แล้วทีนี้คุณจะเอาตูดเอาหัวไปยัดตูดใครเนี่ยปี๊บคงไม่พอให้แล้วล่ะปี๊บคงไม่มีถุงโชคดีคงไม่พอใช้เพราะว่าอะไรฮะเพราะคนของพรรคคุณแม่งเป็นยังไงเอาปี๊บไปคุมหัวกันหมดแล้วตั้งแต่ปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สวเนี่ยเขาเอาปี๊บเขาซื้อปี๊บคุมหัวกันหมดแล้วคุณก็คงจะเอาหัวไปยัดตูดนะฮะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้หรอกมันอายฟ้าอายดินอายประชาชนหรือไม่ในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณทำ จะเอาหัวไปยัดตูดใคร นะครับต้นตอก็คือการตัดไม้นะทำรีสอร์ททำโรงแรมหรูทำคอนโด นะ นะไอป่าทับลานเนี่ยเหลือตั้ง 2.6 แสนไร่อย่าลืมนะรีบไปไล่แจกกันให้หมดเขาจะได้ตัดไม้ทำลายป่าทิ้งซะ นะเดี๋ยวว่ารีบแจกรีบให้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีคนรีบขาย นะครับทีนี้ก็จะท่วมกันทันทีตรงทับลานก็อาจจะน้ำท่วมอีก นะครับฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับใครจะทำอะไรนะครับก็ ให้คิดซะว่าคนเขารู้หมด นะครับโซเชียลมันเปิดกว้างมากป๋าเห็นภาพเลยครับก็ใช่ไง คืออย่ามาเป็นนักฉวยโอกาส อย่ามาเล่นการเมืองแบบเก่าๆวันนี้มันจบแล้วไงคนเขาถึงไม่เลือกคนเขาถึงไม่เลือกไอ้พรรคการเมืองที่เล่นนโยบายเก่าๆนี่เจริญรอยตาม พรรคแมลงสาบมาอีกแล้ว เจริญรอยตามพรรคแมลงสาบมาแล้วตอนนี้จะเอาเข้าเขาพรรคทั้งทีเป็นไงไปเจริญรอยตามเขาพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งพูดมากทำไม่ได้ ถ้าพรรคคุณทำได้จริงอยู่มา10 เดือนเนี่ย ถามว่าทำเหี้ยอะไรได้บ้างเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเลย10 เดือนที่อยู่ผ่านมาเนี่ย ไอ้คนจะทำแม่งก็ตั้งใจจะทำแต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะอะไรครับเพราะแม่งไม่ใช่ตัวจริง ไอ้ตัวจริงยังเป็นกังวลเรื่องใบบริสุทธิ์อยู่ นะไอ้ตัวปลอมก็แม่งก็อยากจะทำชิบหายแล้วเพราะกูรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วไอ้เหี้ยถ้าออกไปเป็นไงออกไปศพไม่สวยแต่ดีนะที่ประชาชนยังเห็นใจนะ ประชาชนยังเห็นใจท่านเศรษฐานะว่าโอ้โหเหี้ยกูก็น่าสงสารนะอย่าลืมไปแจกเขาละที่ป่าทับลาน 2.6 แสนไร่ นะครับ ถ้าไม่ไปแจกนี่เสียดายของแย่เลยคราวหน้าของเงินทำฝ่ายไม่ได้นะ ขนาดจีนแม่งทำเขื่อนกั้นตั้งเท่าไหร่ จีนนี่ทำเขื่อนกั้นยกสูงแล้วยกสูงอีกในสมัยราชวงศ์คังซีเนี่ยราชวงศ์ชิงเนี่ย ในยุคคังซีสร้างในยุคยงเจิ้นสร้าง แม่งพังแล้วพังอีกท่วมแล้วท่วมอีกสร้างให้มันใหญ่โตขนาดไหนยังไงมันก็พังแต่ของเราแม่งทำฝายเพื่ออะไรเพื่อป้องกันน้ำท่วมมึงบ้าหรือเปล่า มีใครเขาทำกันไอ้เหี้ยน้ำขนาดนั้นใหญ่กว่าฝายก็ประตูระบายน้ำยังเอาไม่อยู่เลย อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ถ้าประตูระบายน้ำเอาอยู่น้ำไม่มีท่วมหรอก นะครับจริงไหม คือมึงต้องขุดอีกตั้งเท่าไหร่อ่ะนะครับอย่างแก่งเสือเต้นเนี่ยที่เขาจะไปขุดทำไอ้เนี่ยทำเขื่อนแก่งเสือเต้นนะพวกเนี้ยโอ้โห พวกรักโลกแม่งบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวสัตว์ป่าไม่มีอยู่ นี่กูอยากจะถามไอ้พวกนี้ยังมีชีวิตอยู่กันหรือเปล่าถ้ามีชีวิตอยู่มึงช่วยไปไล่ป่าทับลานที 2.6 แสนไร่หนักกว่าของมึงอีก ไอ้แก่งเสือเต้นน่ะ มึงยังอยู่กันไหมไอ้พวกประท้วงแก่งเสือเต้นน่ะมึงช่วยไปประท้วงไอ้ 2.6 แสนไร่หน่อยได้ตรงป่าทับลานน่ะ นั่นน่ะเยอะกว่าของมึงเยอะเลย และไอ้แก่งเสือเต้นนี่เข้ามาทำโรงไฟฟ้าด้วยมาปั่นกระแสไฟฟ้าอะไรนะมึงก็ไม่ยอม เป็นห่วงสิงสาราสัตว์วันนี้ 2.6 แสนไร่มึงรู้ไหมว่าช้างกี่พันโตที่จะไม่มีที่อยู่เสือเอ่ยสิงโตเอ่ยแม่งเอ่ยไอ้เหี้ยเก้งกวางอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนกนึกที่มันจะไม่มีที่อยู่เนี่ยพวกมึงหายหัวไปไหนกันหมด ออกมาชุมนุมด้วย ออกมาเรียกร้องด้วยว่า save ทับลานป๋าคิดว่าคุณอภิสิทธิ์จะมาเล่นการเมืองอีกป่ะครับมาแน่นอนคนพวกนี้เสพติดอำนาจมาแน่นอนฮะ พรรคช่วงนี้คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไปฟักตัวไปอาบน้ำแต่งตัวรอเท่านั้นเองเขาแต่งตัวรอเท่านั้นเองฮะ รอจังหวะพรรคประชาธิปัตย์นะครับคือคุณจริงๆแล้วเนี่ยระดับคุณชวนอยู่เนี่ยที่คุณชวนต้องอยู่เนี่ยคืออยู่เป็นด่านหน้านะ อยู่เป็นด่านหน้ารอจังหวะใครครับรอจังหวะหัวหน้าพรรคคนใหม่เพลี่ยงพล้ำแล้วถึงคุณชวนถึงจะไปเสียบ เสร็จเรียบร้อยพอแย่งอำนาจมาได้ก็เนี่ยเอาคุณอภิสิทธิ์ขึ้น เอาคุณอภิสิทธิ์ขึ้นเท่านั้นเองเพราะคุณชวนขึ้นไม่ไหวแล้วคุณชวนแก่แล้วอะ